ขออนุญาตมาทักทายสักแป๊บนะคะ สัก สิบห้ายี่สิบ นาทีเนาะ วันนี้เราก็จะมาแกะถั่ววอลนัทเหมือนเดิมค่ะทุกคน เพราะว่ามันเยอะมาก เยอะมาก เราต้องแกะทุกวันมันถึงจะหมด วันนี้ก็เลย เอามะเขือเทศที่ไปเก็บมาเมื่อเช้ามาให้เพื่อนๆได้ชมด้วยค่ะ เป็นมะเขือเทศที่เราเก็บมาจากสวนของเราเอง แต่ว่าปีนี้มะเขือเทศออกสุกช้ามากเลย เพราะว่าปลูกช้าไปหน่อย สุกช่วงนี้ก็เลยจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ อากาศก็จะเย็นแล้วก็ช่วงหน้าร้อนก็อากาศร้อนเกินไป ก็ไม่ดีกับสวนครัวของเราเหมือนกัน เพราะว่าฝนไม่ตกเลย ถ้าฝนไม่ตกเลยมะเขือเทศที่ปลูกไว้ก็จะไม่ค่อยงามนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องเอ็ม สวัสดีค่ะ ทักทายสักแป๊บนะคะน้องเอ็ม กว่าพี่จะกว่าพี่จะขึ้นได้พี่ก็เมื่อวาน เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อวานพี่ไปไลฟ์ที่บ้านร้างแล้วพี่ก็ลืมขากล้องมา <laughs> ก็ทิ้งไว้อยู่ที่นั่น ลืมขาตั้งกล้องมา <laughs> วิ่งไปเอามาโอ้ยเหนื่อยเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวมาทักทายสักแป๊บนะเดี๋ยวไปนั่งประจำที่ก่อน ทักทายทักทายสักแป๊บนะคะทุกคน ทักทายสักแป๊บนะคะน้องเอ็มเอ้ยสวัสดีค่ะพี่เคน <laughs> คิดถึงคือเก่า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่เคนกับน้องเอ็มนะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามาหนูมาสวัสดีค่ะน้องกุ้งสด ยังเห็นเม้นยังเม้นพี่ยังติดอยู่ใช่ไหมพี่ว่าช่วงนี้เม้นพี่เอ้ยไม่ใช่ช่วงนี้สิวันนี้เอ้ยเมื่อวาน เม้นน่าจะไม่หายนะคิดว่า <laughs> ยังไม่ได้ไปเช็คด้วยนะแต่แต่มีความมั่นใจว่าไม่หาย สวัสดีค่ะกุ้งสดน้องเอ็มก็สวัสดีค่ะกุ้งสดนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาแกะถั่วเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าก่อนจะแกะถั่วนี่เรามีถั่วมันมาให้ชม ถั่วไปซื้อมาจากตลาดตะเกียไม่ได้ปลูกเองหรอกสวัสดีทั้งสิบท่านนะคะ สวัสดีค่ะย่า สวัสดีค่ะย่าวันวันคนสวย ไปซื้อมาจากตลาดเมื่อเช้า เขาเรียกว่าถั่วแขกเนาะอันนี้ถั่วแขกสีเหลือง ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ ทุกคนมันอากาศเริ่มเย็นแล้วสวนครัวก็เริ่มจะร้างๆแล้ว <laughs> ขอบคุณทั้งสิบหกท่านนะคะ ขอบคุณย่าวันวันน้องหมาพาตะกุย น้องเอม น้องกุ้งคนสวย พี่เกณฑ์บอกย่าวัน สวัสดีครับ ทุกคนรู้จักถั่วแขกไหมคะที่รู้จักถั่วแขกไหมถั่วแขกก็จะมีมีสีขาวด้วย เอ้ย สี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 เขียวด้วย <laughs> ยาวันบอกทาโร่สวัสดีค่ะ ทาโร่ก็คือพี่เคนนั่นเองนะคะทุกคน ชื่อเท่มากเลยทาโร่ <laughs> พี่บัวสวัสดีค่ะ <laughs> กว่าหนูจะขึ้นได้นะ หนูวิ่งตลบอบอวนเลย เมื่อตะกี้ลงไปข้างล่างไปเก็บมะเขือเทศ มะเขือเทศช่วงนี้ก็สุกช้ามันก็เลยไม่ค่อยงามเท่าไหร่นะคะ แต่ก็เก็บได้มาหนึ่งตะกร้าใหญ่ๆเลย อากาศมันเย็นทำให้มะเขือเทศแตก นี่ แต่ก็ตำส้มตำน่าจะอร่อยนะมะเขือเทศพันธุ์นี้ <laughs> ทาโร่มาแล้ว <laughs> น้องสาวไทย สวัสดีค่ะพี่สาวไทย สวัสดีทุกท่านนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ เอ่อ คนสวยคนหล่อของเรานะคะ <laughs> กุ้งสดสวัสดีจ้า พี่บัวบอกน้องกุ้งสวัสดีค่ะ ขอบคุณทั้งสิบเก้าท่านด้วยนะคะ มาเรามาชมกันต่อนะคะ อันนี้ก็คือถั่ว ถั่วแขกเนาะ ทุกคน ทุกคนเคยที่บ้านเรามีถั่วแขกเยอะไหมคะ พี่สาวไทยคนสวย <laughs> พี่บัวบอกย่าวาน ขอบคุณทั้งยี่สิบสามท่านนะคะ หมดยางองุ่นบ้านร้างที่น้องเปีย โอ้ยยังไม่ได้เก็บ เก็บแค่ หนูเก็บไปประมาณสิบพวงได้มั้ง เยอะมากพี่ ไม่เยอะเลยเยอะเลย <laughs> เก็บกินทุกวันก็ไม่หมดอ่ะพี่เคนเอ้ยเยอะมาก มีโอ้โหเยอะมากไม่รู้เขาปลูกทิ้งไว้เนาะ แต่ว่ามันไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนดูแล ไม่มีคนตัดแต่งกิ่งให้ ไม่มีคนรดน้ำ ไม่มีคนทำอะไรเลย ช่วงหน้าร้อนก็จะอากาศร้อนมากแล้วฝนไม่ตกเลยเนาะ ประมาณสองเดือนสามเดือนฝนไม่ตกเลย ธรรมชาติหรือปลูก ก็คือเจ้าของเก่าเขาปลูกไว้พี่ เขาก็ทำดีนะ มีแบบทำแบบไม้ค้ำทำเหล็กให้มันขึ้นดีอยู่ แต่ว่ามันไม่มีคนตัดแต่ง ไม่มีคนไปตัดแต่ง มันก็เลยลามไปทั่วบนหลังคงหลังคาบ้านไปหมดเลย <laughs> แต่มันเป็นบ้านร้างไงพี่ มันก็ลามไปขึ้นต้นแอปเปิลอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆเขาเขามีเขาทำไว้เขาทำไว้ดีอยู่ มีเสา มีมีสลิงแบบขึงเอาไว้อย่างเงี้ย ให้มันขึ้น ถ้าเราตัดแต่งให้มันมันก็จะสวยงามอยู่พี่ แต่ว่าไม่มีคนทำให้ <laughs> หนูว่าทำไม่ไหวหรอกพี่ แค่สวนของหนู <laughs> นี่ก็จะยอมขอบคุณทุกท่านนะคะ แต่ว่ามันออกลูกดีอยู่พี่ ออกลูกดีมากเลย แต่ใบมันจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่พี่ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนมันอากาศมันร้อนมากๆเลย มันก็จะมีเพลี้ยมาลงใบอะอะไรแล้วเขาเบิกวันไหนที่อะไรธกสบ้านย่าเต็มเลย อ๋อ คืออะไรคะย่าเขาเบิกตังธกสบ้านผีสิงอีกหน่อย เออ เป็นบ้านร้างเลยพี่ ไม่มีคนอยู่เลย ไม่มีคนอยู่เลย จนแบบ ตอนนี้เริ่มจะเห็นว่าต้นองุ่น <laughs> ต้นองุ่นมันลามขึ้นไปบนหลังคาแล้ว <laughs> ถ้าไม่รีบตัดนะ มันจะเต็มเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย หาคนทำให้ไม่มีเลยพี่ ที่บ้านปกติค่ะ <laughs> เบิกตังดิจิตอลหนึ่งหมื่นจ้า อ๋อ อยากได้บ้างจังเลย ใครได้บ้างดีใจจังเลย คนที่ได้ตังงวดแรกไปน่ะ น้องเปียสวัสดีค่ะพี่พร พี่พรนักร้องนักกล้านะคะทุกคน พี่พรนี่ก็ปังปังทุกคลิปเลยนะ พี่พรเล่าเรื่องเดี๋ยวนี้ พี่พรเล่าเรื่องเก่งมากเลย สนุกนะ สนุกมากเลย พรนักร้องนักล่า สวัสดีสาวไทย ต้องเข้าไปบริการ อ่ะทุกคน <laughs> ไปต่อ หนูว่าจะพา พาทุกคนมาตัดขั้ว ตัดขั้วไอ้ถั่ว ถั่วแขกเนี้ย ก็ไม่ได้ทำเลยมัวแต่เมาส์ <laughs> นี่ถั่วแขกทุกคนเห็นอย่างเงี้ยอ่อนนะคะ หนูก็จะตัดหัวท้ายนะคะ แล้วหนูก็จะเอาไปทำกับข้าว เอาไปตุ๋นก็เหมือนตุ๋นนั่นแหละ เพราะว่าจะจะทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งเลย ไปพรานสวัสดีจ้า พี่สาวไทยก็ทักทายพี่พรานพรนะคะ พี่พรานพรบอกกุ้งสดสวัสดีจ้าก็พร้อมกับกาแฟหนึ่งแก้วนะคะทุกคน พี่พรานพรก็บอกป้าบัว สวัสดีครับพร้อมเอ่อกาแฟอีกหนึ่งแก้วนะคะ <laughs> พี่สาวไทยหัวเราะหนูไปฟังไอ้เรื่องล่าสุดน่ะ สนุกนะ มีพี่สาวไทยมีย่าวันมีน้องทิพย์ด้วย แต่ <laughs> แต่ยาวมากเลย <laughs> กุ้งสดสวัสดีจ้า อ่ะเราทำงานไปด้วยเมาส์ไปด้วยเนาะทุกคนนะทักทายสักสิบห้ายี่สิบนาทีอ่ะ ประมาณนี้แหละ <laughs> ขอบคุณทั้งสิบหกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับเปียด้วยนะจ๊ะ ยาวันยาวันน้องกรปังมากเลย ทุกคนปังหมด ทุกคนปังหมดยกเว้นเปีย ยาวันหนูก็กำลังพยายามอยู่นะ พยายามเออลงช็อตเยอะๆอยู่ แต่ก็ลงได้ประมาณสิบอ่ะย่าเยอะกว่านั้นหนูไม่รู้จะเอาคลิปอะไรมาลง พี่สาวไทย ใช่ค่ะยาวยาวหัวเราะด้วย ยาวหลับเลย หนูก็ดูจนหนูก็ฟังจนจบนะ แต่ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง แต่หนูก็เปิดเปิดทิ้งไว้ให้พี่จนจบนั่นแหละ แต่พี่ทำดีนะ พี่พรทำดีมากๆเลย หนูเห็นหลายหลายคลิปก็ฟังฟังหมดเลย พี่ไม่ปัง พี่พี่เคนต้องลงคลิปช็อตเยอะๆ หนูก็ไม่ค่อยปังพี่ หนูเป็นรั้งท้ายเพื่อนเลย <laughs> พี่หน่อย น้องกรณ์น้องปลายาวันนี้ number one เลยยาวัน <laughs> ไอดอลเลยค่ะไอยาวันไอดอลเลย พี่บัว <laughs> พี่บัวของเราพอๆกันค่ะพี่บัว <laughs> น้องกุ้งก็ปังนะ น้องกุ้งนะน้องกุ้ง อุ้ยน้องกรณ์สวัสดีค่ะ พวกเราโลดเล่นในเอ่อในบทละคร <laughs> ใช่ใช่ใช่ อันนี้พี่พรเขียนบทเองหรือเปล่าคะ หรือว่าในเรื่องมันเป็นแบบนั้น หรือว่าพี่พรเขียนบทเอง หรือว่าพี่พรเขียนบทเองมากกว่า ใช่ไหมคะ เก่งจังเลย น้องกรณ์สวัสดีค่ะย่าวานตะกี้ก็ไม่ไปฟังน้องกรณ์มาแล้วนะ พี่ก็เห็นด้วยกับน้องกรณ์เลย พี่ก็เหมือนกันแหละ ก็มีย่าวันเป็นไอดอลอยู่เหมือนกัน อะในการลงช็อต <laughs> ย่าซูเปอร์เลยย่าเก่งมาก น้องป่าก็ปังไลฟ์ก็ปัง น้องหมาพาตะกุยน้องกรณ์คนสวย อุ้ยอุ้ยอ่านไม่ทัน พี่เอ็มพี่บัว พี่เคนสวัสดีค่ะ พี่สาวไทยน้องกรณ์สวัสดีจ้า พี่หน่อยก็ปังนะ สวัสดีค่ะพี่กุ้งสดพี่สาวไทย น้องกรณ์ปัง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  เขียนบทเองครับ อุ้ยเก่งจังเลย สุดยอดเลย เก่งมากเลยค่ะพี่ สวัสดีค่ะ Hello my friend อ่านชื่อไม่ออก Thank you for coming Thank you very much ขอบคุณทั้ง สิบแปด ท่านนะคะ น้องกรณ์สวัสดีพี่พร น้องกุ้งสดก็ส่งยิ้มมาให้น้องน้องเอมขอบคุณค่ะ น้องเอมก็น้องกรณ์สวัสดีจ้า พี่เปียแบ่งมะเขือเทศมาให้ก่อนด้วย <laughs> พี่ไปเก็บมาตะกี้น้องกรณ์พี่ไม่สนใจมะเขือเทศพี่มาประมาณสองอาทิตย์ พี่บอกว่าช่างมัน มันจะสุกไม่สุกช่างมันอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าอากาศมันเย็นขึ้น <laughs> มันดูดีขึ้นอยู่ แต่ช่วงหน้าร้อนนี่มันไม่ผ่านเลยน้องกรณ์หน้าร้อนมันร้อนมากเลย ไม่มีฝนให้พี่เลย ไอพี่ปลูกช้าด้วยแหละ แต่มะเขือเทศของพี่ดกนะ แต่แค่มันสุกช้า น้องเปียไว้เรื่องหน้า <laughs> จะนำมาร่วมแสดงด้วย <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะพี่พร ขอบคุณพี่เคน พี่น้องกรณ์ก็ขอบคุณพี่เคน ขอบคุณพี่สาวไทย พี่เคนก็ส่งถ้วยทองมาให้นะคะ ขอบคุณค่ะ เรื่องไหนยอดทะลุเป้าจะจ่ายค่าตัวนักแสดง ว้าว รอเลย คุณเปียอย่าไปชมพรานเยอะ <laughs> วันนี้ยังไม่ได้เข้าบ้านพี่สาวไทยเลยนะคะ รอสักแป๊บนะคะ พี่สาวไทยไม่รู้พี่สาวไทยลงอะไรหรือเปล่าหนูยังไม่ได้เข้าไปเลยวันนี้ แต่การปลูกไม่ได้ค่ะ น้องเอ้ยน้องเอ็มขอบคุณนะคะ น้องเอ็มก็ส่งหัวใจกอดๆมา ขอบคุณทั้งยี่สิบเอ็ดท่านนะคะ อันนี้คือถั่วแขกนะทุกคน เราไปซื้อมาจากตลาดเพราะว่าไม่ได้ปลูกเอง แต่ก่อนปลูกไม่ได้ อ๋อ มัน มันร้อนนะมั้งน้องกรณ์ถ้าอากาศร้อนๆมะเขือเทศมันไม่ค่อยไม่ค่อยงามอ่ะของของพี่อ่ะ ถ้าปลูกแล้วเจอฝนนะอาทิตย์เดียวเท่านั้นแหละ โตแบบโตเร็วมากเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าตกทุกวันก็ไม่ดีนะ แต่ว่าเออตกบ้างอะไรเงี้ย จะดีมากๆ อ่านไม่ทัน <laughs> น้องกรณ์สวัสดีค่ะป้าจ๋าป้าจ๋าสวัสดีค่ะ พี่พรก็ทักทายป้าจ๋านะคะ พี่บัวบุษบงสตอรี่ป้าจ๋าสวัสดีจ้า พี่สาวไทยก็เช่นกันนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆเลย พี่สาวไทยเงินเข้าบัญชียัง <laughs> โอ๊ยไม่อยากเล่าเลยว่าได้เท่าไหร่ไม่อยากเล่า ไม่เล่าดีกว่า <laughs> เพราะเราได้น้อยมาก <laughs> มันส่งข้อความมาอยู่ว่าเงินจะเข้า ถ้าภายในห้าวันเงินไม่เข้าให้ไปติดต่อธนาคารของหนูมันส่งมาแบบนี้นะคะ ทุกคนของพี่ส่งมาแบบนี้นะคะน้องก้อน <laughs> แต่ยอดเราไม่ต้องพูดถึงค่ะ ยอดของ Pia Pattaravade ก็คือ น้อยที่สุดกับเพื่อน <laughs> อ่าพี่สาวไทยยังไม่ลงคลิปอ่านใช่หนูยังไม่ เพราะปกติถ้าลงมันจะผ่านมา เอ่อหน้าฟีดไง หนูก็ไม่เห็น เอาอันไม่ได้ดอกไม้นะพราน <laughs> พี่พระจ๋ามาแล้ว สวัสดีค่ะ ขอบคุณทั้งยี่สิบท่านนะคะ ที่ที่แวะมาชมเอ่อ Pia Pattaravade กำลังตัดถั่วแขกนะคะ ถั่วแขกนี้เราจะไปทำกับซอสมะเขือเทศนะคะ ทุกคนอร่อยมากเลย แล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะ คล้ายๆตุ๋นนะเพราะว่าใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งในการตุ๋นไอ้ถั่วเนี้ย <laughs> มีสีเขียวด้วยนะ เคยปลูกเองอยู่แต่ว่าปีนี้ขี้เกียจปลูก <laughs> ไม่อยากหา ไม่อยากหางานให้ตัวเองทำ <laughs> ดีก็เหมือนกันค่ะ เห็นส่งเมลมาค่ะอีกห้าวัน อืม น้องกรณ์น่าน้องกรณ์น่าจะได้เยอะอยู่ ได้เยอะกว่าพี่เปียอยู่ป้าจ๋าสวัสดีจ้า น้องเอ็มก็สวัสดีป้าจ๋าสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่ พี่พี่พี่เคนด้วยนะคะ เมื่อเช้าหนูไปดูนางรำบ้านพี่เคนแล้วนะ สวย สวยน่ารัก <laughs> น้องน้องนักศึกษาถือป้ายอ่ะ พี่เคนลงคลิปนะคะทุกคนขบวนแห่งานพระเวท love แปดขอบคุณค่ะ เดี๋ยวดูซิเราไปกี่นาที ขอบคุณทุกคนนะคะ จริงๆเรามีงานเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆ นี่มีถั่วอีกมีถั่วที่กำลังเก็บมาใหม่อีก ยังไม่ได้ไปเก็บเลยเมื่อเช้าเดินเข้าสวนไปเห็นมันร่วงเต็มเลย แต่ก็ก็ยังไม่ได้เก็บ ก็ถามว่าเข้ายาง love สิบขอบคุณค่ะ พรานมาเอาของสาวไทยไปค่ะ <laughs> เออย่าได้แล้วปลื้มว้าวย่าคนย่านี่คือ number one เลยนะย่าน่ะ น้องเอมสวัสดีค่ะกรจะให้พ่อไปดูค่ะพรุ่งนี้อ๋อน้องกรส่งเข้าที่ไทยเหรอคะอ๋อก็ดีที่ไทยภาษีน้อยกว่าของพี่ของพี่ภาษีเยอะมากเลย ใช่ไหมคะ ที่ไทยเห็นเขาบอกภาษีตอนที่ลงชื่อน่ะ ภาษีน้อยกว่าที่นี่ที่นี่ภาษีเยอะ ภาษีเยอะจำไม่ได้ว่ากี่แต่ก็เยอะอะขอบคุณลมบนด้วยนะคะ ลมบนน่ารักจังเลย ตั้งยี่สิบหกท่านเนี่ยขอบคุณค่ะ นานแล้วที่ Pia Pattaravade เอ่อไม่มีคนดูถึงยี่สิบกว่าคน <laughs> พี่บัวสวัสดีค่ะ สวัสดีอ๋อสวัสดีค่ะ คุณสุพิชยา มันคือถั่วแขกค่ะ อันนี้ถั่วแขกเนาะเป็นถั่วแขกนะคะ เขาเรียกว่าถั่วแขก มันจะมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีเหลือง อันนี้จะออกเหลืองๆขาวๆ อืมแล้วก็เอามาตัดขั้ว เอ้ยตัดหัวท้ายแล้วก็จะเอาไปทำกับข้าว <laughs> จะเป็นถั่วจากสวน สวัสดีน้องอุดดี้ปลอดสารพิษนะคะ สีสันมันก็เลยอาจจะเออ ไม่ค่อยงามมากมาย <laughs> น้องอุดดี้สวัสดีค่ะ ที่เกินจากร้อยหรือสาวไทยอ๋อ สวัสดีป้าจ๋าพี่อุดดี้สวัสดีจ้าน้องอุดดี้น้องอุ้ยอ้ายนะคะ สวัสดีค่ะ น้องอุดดี้ก็ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณน้องอุดดี้นะคะ ที่แวะเข้ามา ขอบคุณพี่พรด้วยค่ะ ขอบคุณทั้งสิบเอ็ดไลค์นะคะอุ้ยขอบคุณยี่สิบสี่คนนะคะ ตอนแรกว่าจะพาไปสวนแต่อุ้ยอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> เมื่อเช้าไปเก็บมะเขือเทศมาได้หนึ่งตะกร้าดูสิทุกคนมะเขือเทศจากสวนครัวของเราเอง รสชาติดีนะคะ รสชาติอร่อยมากเลย มันออกมันหวานอ่ะ มันหวานอร่อยมากเลย ได้มาหนึ่งตะกร้าใหญ่ ๆ เลย ว่าปีนี้มะเขือเทศไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่เพราะว่าเราปลูกช้าปลูกช้าไปหน่อย ปกติประมาณเดือนกรกฎาสิงหานี้เราก็เก็บผลผลิตได้ไม่หวั่นไม่ไหวเลย สวัสดีค่ะคุณเหนือ เหนือวี อะไร <laughs> ล้านนา Channel โอ้ยอ่านไม่ออก อ่านไม่ถูกก็ขอไปด้วยนะคะ แบบคอมเมนต์วิ่งขึ้นไวมากเลย อ่านไม่ทัน ขอบคุณน้องกุ้งสด คุณเหนือระวี อ๋อ เหนือระวี คุณเหนือระวี สวัสดีค่ะ เหนือระวี ลันนา ล้านนา อ๋อ คน อ่า เหนือระวีล้านนา Channel อ๋ออ๋ออ๋อ ยาวยาว <laughs> จริงเหรอคะย่า ยาวๆแบบนี้ไม่ต้องมาย้อนหลังแล้วนะ เพื่อนๆที่ดู เอ้ย เพื่อนๆนะไม่ต้องมาย้อนหลังให้เปียนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องอุดดี้ น้องอุ้ยอ้าย น้องเอ็มก็ทักทายน้องอุดดี้นะคะ เฮ้ย แต่นานๆจะมีคนดูเยอะขนาดนี้ นานๆไม่มีคนดูเยอะขนาดนี้มาก่อนเลย <laughs> ตัดถั่วกันค่ะทุกคน ถั่วแขกอ่ะ ทุกคนเคยได้ เคย เคย เคยทานถั่วแขกหรือยัง ถั่วแขกก็จะมีสองสีนะ มีสีเขียวด้วย แต่ว่ากินดิบไม่ได้อ่ะ ถั่วแขกอ่ะ น้องเอ็มก็สวัสดีค่ะพี่เหนือระวี ขอบคุณคุณเหนือระวีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะน้องอุดดี้ น้องอุ้ยอ้ายนะคะ อุดดี้ Channel นะคะ น้องกุ้งสดขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ยี่สิบห้า ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณลมบนด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามานะคะ นี่เราเตรียมไว้นี่ มี มีถั่วด้วยนะ <laughs> ถั่วนี่คืองานต้องทำเลย มองเห็นแล้วก็ท้อเหมือนกันนะ อันใหม่ก็กำลังร่วงลงมาอีก พี่สาวไทยลงคลิปแล้วทุกคน อ่า เดี๋ยวตามไปดูนะคะ พี่สาวไทย ก็คือจะพยายามตามทุกคนแหละ แต่ก็จะบางทีก็จะไปช้าบ้างเร็วบ้างอะไรเงี้ย แล้วแต่ของใครจะขึ้นฟีด <laughs> ของใครขึ้นฟีดมาก่อนหนูก็ดูให้คนนั้นก่อน เราตกลงแล้วย้อนให้เพื่อนๆ สิบห้านาที อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่สาวไทย <laughs> พี่เคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องอูดี้ สวัสดีค่ะ พี่เอ็ม น้องอูดี้สบายดีนะครับ เพื่อนๆเรา เอ่อ นี่ก็คือกลุ่ม กลุ่มของเรา <laughs> ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ผ่านกฎเนาะ <laughs> เรายังคงคิดถึงกันอยู่เสมอนะคะ แต่ก็มีบางที่แบบเออติดภารกิจไปนู่นไปนี่บ้างก็อาจจะไม่ได้มีเวลาทักทายกันเท่าไหร่ ย่าก็รู้ตรงนี้ ขอบคุณค่ะ พี่บัวบุษบง น้องกรณ์ขอบคุณนะ น้องกรณ์ยังไม่นอนเหรอ กี่ทุ่มแล้ว ป้าจ๋าขอบคุณค่ะ น้องคุณสดขอบคุณค่ะ เดี๋ยวดูก่อนสิ กี่กี่นาทีแล้ว <laughs> เข้าใจกันครับทุกท่านครับ วินวินครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้ไปไหนแล้วล่ะพี่ เด็กๆเปิดเทอม ตะกี้โอ้โหออกเดินทางบ่อยจน มากๆเลยหนูอ่ะ ช็อตเฉิดก็ไม่ได้ลง <laughs> เพิ่งจะมาลงช่วงหลัง ยังค่ะ ขอบคุณค่ะพี่พร เดี๋ยวดูดูเวลาก่อนนะ ใส่ดูคลิปอยู่ค่ะ ไล่ดูคลิปอยู่ค่ะ อ๋อ น้องกรณ์กี่ทุ่มแล้ว น้องเอม พี่พรก็ส่งถ้วยทองมาให้นะคะทุกคน อร่อยมากเลยนะมะเขือเทศไอแต่ว่าช่วงหน้าร้อนมันร้อนจัด มันก็ นี่ ทานสดๆเลย ทานอร่อยมากเลย เดี๋ยวดูเวลาสิ อ่ะ ทุกคน ยี่สิบสามนาที <laughs> โอเค ยี่สิบเก้าท่านนะคะ ขอบคุณมาก มะเขือเทศชอบชอบอร่อยมากเลยน้องกรณ์มันหวาน คืนนี้พรานมีเรื่องเล่าค่ะ อืม รอชมนะคะ พี่พราน รอชมค่ะ เราทำมะเขือเทศเสร็จแล้ว เอ้ย เราทำถั่วเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาไป ไปล้างทำความสะอาดนะคะ จากนั้นเราก็ไป ไปตุ๋นกับ ไปตุ๋นกับมะเขือเทศ ให้มันนิ่ม ให้มันนุ่ม พอให้มันนุ่มเสร็จเราก็จะใส่มันฝรั่งลงไปนิดหน่อย ตามชอบ เดี๋ยวพี่ก็จะลงแล้วแหละน้องกรณ์ เพราะว่าตอนนี้ก็ยี่สิบสามนาทีแล้ว <laughs> ยี่สิบสามนาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ดีกว่าเนาะ วันหลังเนาะ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ดีกว่า ตอนแรกว่าจะ เดี๋ยววันหลังเราก็มาตอกถั่ว <laughs> นี่ถั่วเตรียมมา เตรียมมาใหม่แล้ววันนั้น วันนั้นน่ะหมดแล้ว เดี๋ยวตอกให้ดูสักอันก่อน อืม หวานมากเลย มะเขือเทศหวานมากเลยทุกคน มาเดี๋ยวลาเพื่อนๆไปดีกว่า อุ้ยขอบคุณก่อน ขอบคุณก่อน ยี่สิบห้านาทีเลย ขอบคุณนะคะ พี่สาวไทยนะคะ พี่สาวไทยเมืองลบ ขอบคุณพี่พรนักร้องแอนนักล่านะคะ ขอบคุณน้องกุ้งสดพาเพลินนะคะ ขอบคุณน้องกรสาวชาวเกาะนะคะนะคะ ขอบคุณป้าจ๋าพาสุขอบคุณเอ่อพี่บัวบุษบงสตอรี่นะคะ ขอบคุณเอ่อพี่คุณเหนือระวีนะคะ ขอบคุณน้องเอ็มสีนวลแมวโจรนะคะบ๊ายบายได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ขอบคุณน้องหมาพาตะกุย ขอบคุณเอ่อมี my friend คนหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้อ่านไม่ออก ย่ากำลังเตรียมตัวจ้า โอเคค่ะย่าอ่ะขอบคุณพี่พรนะคะ หนูพูดหมดหรือยังอ่ะขอบคุณน้องอุดดี้นะคะ น้องอุดดี้ Channel นะคะ ขอบคุณคุณโสภิตโสพิชยาด้วยนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทาย หมดหรือยัง bye bye ทุกคนบอกมือ bye bye ได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูซิมีใครบ้าง เพื่อพูดไม่หมด น้องเอม น้องกุ้งโสด พี่พร พี่บัวบุษบงป้าจ๋าพาสุขพี่สาวไทย แล้วก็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  คุณโสพิชยาน้องอุดดี้ พี่เคนใช่แล้ว ขอบคุณนะคะ bye bye ค่ะทุกคน bye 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 สวัสดีค่ะ